สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวด่วนสู่ฟังนะครับเรียกได้ว่าเดือดสุดๆเลยนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ป้าจอจานสุดเดือด โพสต์แขวนประจาน เอฟ ซี แบบนี้ หลังไม่พอใจเรื่องนี้ ลั่น ไม่เคยพูดว่าจะทิ้งผัว ป๊าดพี่น้องแม่นมีประเด็นนี้อย่างเกิดขึ้นน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกา คือว่าแบบนี้นะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับผมทางคุณป้าจอจานเนาะครับพี่น้องนะครับเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะครับอย่างเดือดเลยนะครับแล้วก็มีการ แขวนนะครับ เอฟ ซี นะครับหลายคนเลยพี่น้องนะครับนับบ่ถ้วนเลยครับในเฟซเรานะครับอย่างหลายเลยนะครับก็คือว่าต้นสายปลายเหตุนะครับมีคนไปโพสต์เพิ่นโพสต์คำนี้ครับเพิ่นโพสต์ว่า มะแรงวันหัวเขียวรีบกลับบ้านด่วนได้ข่าวว่า ผัวมีเมียน้อยนะครับซึ่งในโพสต์นี้เพิ่นก็บ่ได้ระบุชื่อนะครับเพิ่นบอกแต่ว่าแมลงวันหัวเขียวนะครับแล้วก็สิมีคอมเมนต์ต่างๆนะครับที่โยงนะครับซึ่งทางป้าจอจานเพิ่นก็ไปอ่านคอมเมนต์ก็ไปอ่านโพสต์เพิ่นก็เลยคิดว่าเป็นเพิ่นแน่นอนนะครับเพิ่นก็เลยเรียกได้ว่าย่างเดือดเลยนะครับแล้วก็เลยเอามาโพสต์แขวนนะครับแล้วทางป้าจอจานเราโพสต์ไว้แบบนี้พี่น้องเพิ่นโพสต์ว่า ล่าสุดพวกมีปมด้อยมาอีกแล้ว รู้ดีกว่ากูอีกไปเอาข่าวมาตะใสอีกโอ้ยกูอยากหัวนะครับพี่น้อง ไปหาข่าวแบบกองๆมาแน่สุมปึกปัญญาอ่อนนะครับ เวียกบ่งานการบ่สร้างระวังครอบครัวสู่นั่นนะครับ ระวังกรรมติดจรวดเด้อฮ่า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 นะครับ ขนาดกูยังบ่รู้ตัวเลยว่ากูเว้าว่าจะป๋าผัวตอนใดนะครับความหมายเราบอกว่าเรายังบ่รู้เลยว่ากูเว้าตอนไหนว่ากูสิป๋าผัวประมาณนี้พี่น้องว่ากูสิทิ้งผัวประมาณนี้เนาะครับ จากกูสิหาคำใดมาด่าสูบ่เมื่อยแน่บ่สุมผีปอบบ่อยากอ๋อขออภัยพี่น้องแต่ละคำนะครับสุมผีบ่อยากนะครับ ก็ประมาณนี้พี่น้องนะครับเราก็บ่พอใจเรื่องนี้เพราะว่าส่วนมากก็สิเป็นคำบ่สุภาพหลายเติบนะครับหลังจากนั้นก็มี เอฟ ซี นะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ว่ามาคอมเมนต์เตือนนะครับว่า แล้วป้าร้อนตัวไปเองหรือเปล่ารู้ได้ไงว่าเขาหมายถึงป้านะครับแต่ก่อนชอบป้านะ ติดตามนะครับแต่ทุกวันนี้ป้าเริ่มปากไม่ดีด่าคนไปทั่ว ด่าแบบนี้ดูไม่ดีสำหรับป้าเลยนะครับทางป้าจอจานเราก็เลยมาตอบว่า อ่านดูเม้นต์ค่ะข่อยก็บ่ได้ปึกข่อยก็บ่ได้โง่ประมาณนี้พี่น้องนะครับ หลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์หลายๆคนก็ให้กำลังใจ หลายๆคนก็เตือนนะครับว่าปล่อยผ่านดีบ่นะครับ ซึ่งในโพสต์เขาก็บ่ได้เอ่ยชื่อถึงผู้ใดบางคนก็เตือนประมาณนี้ แต่หลายๆคนก็มองว่าคอมเมนต์มันก็หมายถึงเจ้านั่นแหละประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ พี่ๆน้องๆฟังแล้วเขาก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำเนาะครับ แต่ที่แน่ๆเป็นห่วงสุดๆก็คือว่า ทางป้านี่เอา เอฟ ซี แต่ละคนนะครับ มาโพสต์แขวนมาประจานนะพี่น้องบ่มีการปิดชื่อปิดหยังเลยนะครับสิน่าเป็นห่วงหมองนี้แหละครับว่าเวลามีประเด็นกันขึ้นมาเกิดขึ้นมาประมาณนี้เนาะพี่น้อง ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ